สวัสดีครับเพื่อนรักนัาการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3ามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ai, ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมิสสัศจ์ครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนคาร์บนสูตรโอลิโกแซคคายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่12ครับบ้านเขาสุก,กิมนะครับตาบลเขาบายสีอําเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ที่นี่เจ้าของสวนครับเขาใช้กู่หูมหัศจรรย์นะครับกับทุเรียนหมอนทอง300กว่าต้นครับอายุของทุเรียนนั้น8ปีเธอบอกว่าตอนที่เอามาใช้นั้นมาใช้เพื่อทําให้ใบนะครับที่ใบมันเหลืองต้นไม้มันเสียต้นไม้มันโทมเธอบอกว่ามาใช้แล้วเห็นผลทันทีทันใดได้ผลผลิตมานะครับสามกว่าต้นตอนนั้นก็อายุ4ปีสอนเป็นได้มาตันหนึ่งหลังจากนั้นเธอใช้มหมครับปีถัดมาได้มา5ตันปีล่าสุดนี้ครับได้มา10ตันปีนี้มาเจอกับสูตรใหม่ ของ3เกลวเวอร์แพนเธอบอกว่า50ตันเห็นเห็นเพราะว่าดอกขนาดนี้เต็มต้นนะครับผลมาเต็มแน่ที่สำคัญเจ้าของสวนบอกว่าไม่มีนอกใจแน่นอนสำหรับ3มเกลวเวอร์แพนสูตรใหม่วันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับทั้งสองท่านสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีค่ะขอทราบนามเจ้าของสวนด้วยครับชื่ออุไลมีมากค่ะชื่อเล่นคือชื่อแต๋วค่ะอ๋อขออนุญาตเรียกว่าพี่แตว๋วนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเป็นเชิญครับสวัสดีค่ะนิพพรปัตตาวตังหรือพี่ใหญ่นะคะพี่ใหญ่ครับขออนุญ,ญาตทีหนึ่งเหตุอันรดถึงพาผมมายังสวนของพี่แต๋วครับอ๋อคุณแต๋วนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามา4ี่ปีแล้วนะคะคจากต้นที่ดูไม่ดีเลยตอนนั้นนะคะพอมาเจอปุ๋ยของเราอตอบโจทย์นะคะคุณแต๋วก็เพิ่มผล,ผลผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยเพราะนั้นที่ผ่านมาคือ4ปีปีนี้เนาะคุณแต๋วมั่นใจ ในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ใช้ของเรามาตลอดนะคะ<อ>ก็หมายความว่าพาผมมาพบกับความมั่นใจของเจ้าของสวนที่ชื่อว่าพี่แว๋วใช่ค่ะถามเข้าเรื่องเลยครับพี่แต๋วครับ <im it> ที่นี่เรามีทุเรียนพันธุ์อะไรครับมีจํานวนกี่ต้นในเนื้อที่เท่าไหร่ครับมี300ร้อยกว่าต้นเนื้อที่ประมาณ15ไรค่ค่ะเป็นทุเรียนพันธุ์พันธุหมอนทองคะ่ะอายุกี่ปีครับประมาณ 8ปีค่ะ8ปีนะครับพี่แถวครับตอนที่เราเจอครั้งแรกนั้นน่ะประมาณปีเท่าไหร่ครับที่ปัญหาทุเรียนของเราเกิดขึ้นอ๋อปี62ค่ะ62นะครับแล้วก็ทุเรียนตันนั้นมันมีปัญหาอะไรครับก็ต้นมันเหลืองค่ะใบมันเหลืองค่ะเหมือนขาดธาตุอาหารนะคะใช้ไปกี่ครั้งครับถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงใช้ประมาณ4-5ครั้งติดต่อกันนะคะใบก็สึกเขียวเข้มสดใสขึ้นมาค่ะ,คะแต่ที่เหลืองๆก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลำดับค่ะ ผลผลิตล่ะครับมันเป็นยังไงบ้างดอกมัน <reco> ด <Christ and sweating> ีไหมสมัยตอนที่เราพอใช้มาแล้วเนี่ยตอนนั้นก็สอนเป็นสิทธนะครับสอนเป็นแล้วผลผลิตของเราเป็นไงบ้างครับก็เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะปีแรกตอนนั้นได้มาสักเท่าไหร่กันนะตอนสอนเป็นอะตอนเป็นก็ได้มาสักตันกว่าค่ะตันกว่าแล้วพอหลังจากนั้นพอเขารู้แล้วรู้ว่าจะเป็นสาวแล้วเขาเริ่มจะเรียกว่าขยายเผ่าพันธุ์เขาแล้วเนี่ยมาเท่าไหร่ครับมาห้าตัน10ตันค่ะอ๋ล่าสุดนี่สิบตันสิบตันเนี่ยน้ำหนักของผลเป็นยังไงครับโอ้ผลสวยค่ะสามโล สามโลน,น่อยๆผลสวยเปลือกไม่นาค่ะลูกกลมค่ะนั่นคือช่วงที่เราเริ่มใช้มาค่ะตอนนี้ครับเนี่ยขนาดนี้เราอยู่กันเกือบปลายเดือนกุมภาแล้วเนี่ยซึ่งช่วงเนี้ยสวนของพี่แต๋วเนี่ยนะครับเราใช้สูตรนวัตกรรมใหม่หรือยังครับใช้แล้วค่ะใช้แล้วเมื่อเดือนอะไรครับใช้มาได้ได้เดือน2เดือนแล้วค่ะใช้ตอนเดือนธันวานั้นของเราปี67ถูกไหมครับค่ะตอนนั้นเอามาทําอะไรเกี่ยวกับต้นทุเรียนเรา <โอ S 1> รใช้เปิดตาดอกอะค่ะแล้ว ใช้ไปมากน้อยขนาดไหนจนถึงขั้นที่เรียกว่าเห็นผลอย่างไรครับก็พ่นสักสามรอบกด็ดูมีการเปลี่ยนแปลงมีตาดอกขา,ขาวๆข,ขึ้นมาค่ะแล้วลักษณะอื่นล่ะครับ <โ frustrating. S 3> ของต้นต้นก็ไม่ค่อยเน่าค่ะต้นก็ดีไม่ค่อยมีแผลไม่ค่อยเน่าใบก็ดูสดใสเขียวขึ้นมาครับแตดอกก็ออกดีค่ะดอกออกดีนะครับดอกมากค่ะคำว่าดอกมากเนี่ยในหนึ่งต้นเนี่ยเราคิดว่าออกดอกกว่าปีก่อนที่ผ่านมาตอนได้ห้าตันเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับสมมติเราปีก่อนๆเนี่ยได้มา50%ปีนี้ทั้งต้นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้ดอกออกขนาดนี้คิดว่าต้นแปดีเนี่ยเราจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับโอ้กะว่าสัก80ลูกอะค่ะ8ปีเอา80ลูกเลยนี่ถือว่าเป็นสายแบกไหมถ้าในมูลการเขาถือว่าเป็นสายแบกใช่ไหมครับที่เรากล้าแบกถึง80ลูกต่อต้นแล้วลูกออกมาประมาณ3ากิโลกว่าๆถูกไหมครับเป็นมาตรฐานเลยเนี่ย เหตุอันใดเราถึงมั่นใจขนาดนั้นครับดูจากอะไรก็ดูจากความสมบูรณ์ของต้นนะคะของใบอะค่ะาสมควรไว้กะไว้กี่ตันก็ประมาณ50ตันนะคะจากปีที่แล้ว10ตันต้นละ80ลูก300ต้นกะไว้50ตันสิ่งสําคัญครับผมอยากจะสอบถามนิดนึงว่าเราเนี่ยนะครับได้มองไว้เนี่ยถ้าความสําเร็จนั้นเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันง่ายไหมเมื่อก่อนเราอาจจะมีความยุ่งยากในการใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมันง่ายไหมครับง่ายค่ะมันง่ายแบบไหนบ้างบอกกมง่ายคือเมื่อก่อนเราต้องใช้แคลเซียมโบลอนอะมิโนโสาลายหลายตัวค่ะอันนี้เราใช้ตัวเดียวจบเลยค่ะ แล้วเราร่วมกับสารเคมีที่ใช้กับศัตรูพืชอย่างไรบ้างครับก็มีฆ่าแมลงฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยไฟยาลาอะไรเงี้ยมันใช้ร่วมกันได้ไหมครับได้ค่ะใช้ได้เลยนะค่ะได้นี่ค,คือประสบการณ์ของการใช้จริงถูกไหมครับการใช้ในทุกครั้งนั้นแมลงต่างๆมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดไหมครับในการใช้ร่วมกันก็ลดลงค่ะแล้วความหนาแน่นของแมลงก็เบาบางลงด้วย พอดูแล้วนี่ถ้าดูแล้วถือว่าอย่างนี้เรียกว่าใบสวยไหมครับก็โอเคอยู่ค่ะโอเคนะโอเคในระดับไหนถ้ามันมีร้อยเราโอเคระดับไหนแปดสิบค่ะแปดสิบนะครับจะร้อยเ0งาแปดสิบเอาแปดสิบพอเผื่อใจไว้หน่อยค่ะแต่การเผื่อใจนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความมั่นใจเป็นตัวกํากับถูกไหมครับความมั่นใจยังกํากับอยู่เสมอเลยในฐานะที่ผมเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับว่าผลิตผลผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีคุณภาพแน่นอน พราะเจ๊แต้วเองก็บอกว่าปีที่แล้วลูกทรงก็สวยนะครับปีนี้ยิ่งเจอสูตรใหม่นะครับไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มแล้วรูปทรงมาแน่นอนที่นี่ตอนที่เข้ามาซื้อปีที่แล้วอะ่ะมีลงมาซื้อหรือว่าเราขายเองลงมาซื้อค่ะลงมาซื้อเขาชมสวนเราอย่างไรบ้างาชมเขาว่าโอ้ยทุเรียนลูกกลมสวยเปลือกไม่หนาเปลือกบางค่ะเปลือกบางทรงสวยทรงกลบค่ะโอ้โหแล้วสีกลิ่นของทุเรียนของเราเป็นยังไงก็ชมไหมก็สีเหลือง หวานอร่อยค่ะโอ้ครับนี่นอกจากชื่นชมด้วยตัวเองแล้วนะครับลงเองก็ยังมายืนยันด้วยซ้ําไปสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องเกษตรกรครับเป็นความภาคภูมิใจของพี่แต๋วเองซึ่งมองว่าสิ่งที่เธอได้รับนั้นมันมีแต่อัตราเพิ่มครับอัตราลดแทบจะไม่มีเลยที่จะเพิ่มก็คือว่าเพิ่มผลกําไรของเธอต้นทุนล่าอยากถามนิดนึงต้นทุนกับเมื่อก่อนที่คนข้างสวนของเราเนี่ยเขาใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งอย่างอื่นรวมด้วยอ่ะ ต้นทุนของเราเป็นยังไงบ้างครับต้นทุนก็ลดตามลงค่ะครเราไม่ต้องใช้หลายตัวใช้ตัวเดียวอะค่ะถ้าตอนสมัยเมื่อสี่ปีก่อนนะน,นั้นนะที่เรายังไม่เจอกันอะไม่เจอกับคู่หูเนี่ยตอนนั้นเราใช้ต้นทุนเกี่ยวกับเคมีเยอะไหมเยอะค่ะพอมาใช้คู่หูมาสัจจันทร์นี่แหละครับมันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นใช้ร้อยหนึ่งพอมาใช้คู่หูสักกี่บาทกันทีเดียวก็ลดไป50-50อะค่ะก็ะถือว่าต้นทุนก็ลดลงไปด้วยค่ะ<ช>ลดทงโอ้โหในฐานะที่มีแต่เรื่องการลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพมากอย่างนี้อยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตรที่เขาอยากได้รับความยั่งยือนอย่างเราสุขภาพของเราเป็นอย่างไรบอกเขาด้วยครับ <c oughs> ก็เชิญชวนพี่น้องมาร่วมใช้เบนแพนด้วยกันค่ะลดต้นทุนเยอะค่ะเราไม่ทำองสมหลายตัวตัวเดียวจบในตัวเดียวเลยค่ะ <c oughs> โอ้โชัดเจนนะครับชัดเจนย้ําเน้นขีดเส้นใต้สมทับด้วยสิ่งที่เธอบอกว่าลดต้นทุนไม่ต้องมีหลายตัว ในฐานะของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเราจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่กําลังเลลังใจอย่างไรครับเรียนเชญครับค่ะ,ะมั่นใจนะคะขอให้ชาวสวนทุกท่านมั่นใจด้วยนะคะสวนนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากวัดเขาสุกิมนะคะมีเวลาก็เชิญเข้ามาชมได้นะคะว่าสวนสวยจริงๆเกิดจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะคะมีสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะเพิ่มคือ แตกตัวเร็วละลายเร็วแล้วก็ผสมายาฆา่าแมลงซึ่งเป็นกลุ่มออยชัดเจนเลยค่ะไม่ติดหัวฉีดนะคะฉีดพ่นสบายๆไม่ต้องผสมหลายครั้งทีเดียวจบใช่ไหมคะคุณแตว้วใช่ค่ะค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะามาลองดูนะคะเพราะว่าอันนี้คือชีวภาพร้อเปอร์เซน์มั่นใจค่ะโอ้โห ความมั่นใจครับอยู่ในทุกแห่งหนของประเทศไทยโดยเฉพาะนักการเกษตรครับและนี่คือการสำทับการขีดเส้นใต้การโยงประโยคที่เรียกกันว่าความยั่งยืนอยู่ในทีเดียวกันครับขอีิน้องการเกษตรนะครับร่วมใจกันแต่อย่าลืมนะครับของดีมักมีผู้เรียนแบบใครเรียนแบบก็ตามทีครับเลิกซะเถอะเพราะเรล่านั้นคือหนึ่งในเรื่องของความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มิสเ,เกษตรยั่งยืนขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะเจอกับสวนดีๆกับความยั่งยืนที่มั่นคงและสําคัญครับลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษต,ตกค้างวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ